สวัสดีค่ะเฮาสิพามาเบิ่ง เวลาทำหมูกรอบเนาะ อืม แต่ออกมาสวยงามแห้ง กรอบๆเส้นงามๆไว้ผัดกะเพราผัดคะน้า ต้มเสร็จใส่เกลือ เอาไปตากแดดจักหน่อยนึง แต่ว่าหนังมันบ่ค่อยกรอบปานใดแต่ว่ามันกรอบแบบ เส้นบ่พองบ่ได้แหย่ได้ทั่งมันเนาะ นี่ล่ะ สิได้ลักษณะนี้งามๆกรอบๆใหม่ๆร้อนๆเลยพี่น้องเอ้ย หันหน้าหันตามาทางนี้เบิ่งอืม ตาแซ่บบ่มาเด้อ ค่ะได้เลยลูก ใส่น้ำแข็ง ใส่ สิได้ปั๊บลูก ยี่สิบบาทลูก ยี่สิบบาท ตามตลาดไม่มีขาย ตลกตลกแน่ซีเรียสหลาย ค่ะขอบคุณค่ะ เฮ้ยฮ้อนหลาย ฮ้อนฮ้อนฮ้อนคักฮ้อนว่า ปิดฝา ฮ้อนแห้ง โอ้ยตายเบิดแล้วตอนนี้ ฮ้อนเนาะนางเนาะ โอ้ยตายตายหาห่มก่อนหายใจก่อน เฮ้ย เพิ่นมาเฮ็ดหนทางรถ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าวันแหน่เด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย